สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC รถแห่ลำเพิ่นเตยสะเดิด FC น้องอุ๋งอิ๋งครับผม สวัสดีตอนเย็นครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับพี่น้องเมื่อเติบมายำอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับไม่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องเลยเบิ่งเลยอืมถ่ายคนหน่อยนี่ละถ่ายนางเอกน้อย บอสน้อยของเราแม่หวานสวัสดีครับประมาณสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตาเอะตื่นยังคะสวัสดีค่ะเออไปไหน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 
มันได้ใส่มึงหันเนี่ยมาใส่
เอ้ยยิ้มแล้วเว้ย
มาแต่ไฉ
ยิ้มแล้วไหมยิ้มแล้วอ้าวแล้วแล้วแล้วเขาไม่ออกมาไงไม่
กันว่า พูดเห็นบ่
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
หลอดไฟเห็นไหม
เอ้ยไอ้ไข่ไข่
ละ
โอ
ตายไอ้หมอจะเป็นหลอด้ไฟไหมมันติดมันก็ติดเป่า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 
ของ ของขา ของขาแล้วมันครับ
มีจักจังจังโอ้
ของของขาไหมวะ
ของขาของแข็งเลยเป็นมาหลอดหลอดไฟมันก็
โอ้ไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บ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 
เบียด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 
โอ
ใส่มันลมใส่ลมนี่ติละลมนี่ติลมนี่ติเออ
้ยคนหน่อย สวัสดีครับ
เอ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หลอดไฟหลอดไหนก็ติด
อะไร เป็นไร
ที่แม่ซื้อหลอดไฟมา
ไม่เป็นเป็นอะไรคะ ไม่เจ็บลูกไม่เจ็บไม่เจ็บหายแล้วหายแล้วว้ายแหกกันก็เข้ามาเลย
มากันกันโอ้ยว่าอยากอายกล้องเนี่ย
โอ้ ยสวัสดีค่ะ
แล้วก็สิยิ้ม
กำลังบอกกำลังจะกำลังสิหัน
ใส่ใส่ไปขี่รถ
กำลังสิหันไปกอดยายพอดีมันขาก็เลยของ
รถมารถมา
ก็เลยของก็เลยปิ่นเลย
อันที่ว่าว่างว่างไหม
หันแต่ว่าหันกิโลนะ
กำลังดี
ก็เลยถึงงวกไปแบบว่าไปกอดพอดีนะก็เลยขางขาของ
กำลังยิ้มหน้ายิ้มหลังอยู่
อืม
โอ้ยิ้มหน้ายิ้มหลังอยู่ของขายอย่าง
เออกำลังจะดีใจในอะไรเมื่อกี้นี่
ไปเจ็บไปเจ็บคนเก่งคือหยังนี่
เฮ้ยหายแล้ว นิดเดียว หายแล้วหายแล้ว
เที่ยว
จ้าจ้าหายแล้ว
เข้าอย่าออก
หายแล้ว หายแล้ว
หลอดไฟยังไม่ทันติดอยู่น่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
บอกบอกเอ็มบอกไอ้แม่ซื้อหลอดไฟมาละ
โอ้ย
หนึ่งสอง
แล้วนางบ่มีอันนี้แล้ว
สาม แล้วเลย
เดี๋ยวก็สิไปซื้อเอาดอก
ซื้อเอาอยู่ดี
มื้อนี้ก็ทั้งเปล่าทั้งย่านร้านตัดหญ้าเที่ยงตัดหญ้ามันค่ำเลย
ซื้อน้ำมันมานำแน่แป๊ว
เอาถังไม่ไปเอาถังเอาเอาพริกไม่ไปใส่พริกนี่มัน
นิ่งแหละ นิ่งแหละ
มื้ออื่นเฮ็ดเวียกซอยแม่เธอก่อนมื้อฮื้อก็สิได้ลาอีกได้บัดนี้ไปส่งแม่เดี๋ยวเขาไปส่งย้ายพ่อ
ผสมสองที่แล้ว
บ่ไปเดินสายอีกติ
ไป สมัครเรียนพาลูกชายไปสมัครเรียนวันจันทร์
บ่บ่บ่ลงกรุงเทพนำเขาอีกติ
บ่จ้าสองมือก็ขึ้นมาแล้วถ่ายอยู่บ้านนี่ล่ะอย่าไปเถอะ
โอ้แต่ผมก็จดจ้อยจดดำพู้นแหล้วโอ้บ่เป็นตาอยู่มันนอนบ่เป็นคาบเป็นเคียวว่าอยู่พู้นวะ
เว้ย
เมื่อนั่นน่ะ
นอนอยู่ซั่นเนาะ
เมื่อฝากคนน่ะ อาจารย์หนูบ่ได้นอนเลยเด้
เออ
ในเกียงมาส่งคนให้อาจารย์แล้วมันบ่
อา
ก็โทรไปบอกบ้านที่นี่ถ่าเด็กน้อยมื้อนั้นจนว่าฮอดแปดโมง
อืม
กำลังสิเคิมอีพ่อสิบเอ็ดโมงอีพ่อโทรไปอีกเอาไปเอามามื้อนั้นกลายเป็นว่าบ่ได้นอน
อืมตอนนั้นน่ะ จั่งใดบุอิหยังดลใจให้จอดนอนบ่นอนแล้ว
นึกขึ้นได้ ที่แรกนั่น
บ่ นี่ฮอดหม้องหันน่ะแต่เที่ยงคืนพู้นเดะ
อืม
นอนจั่งใดนอนยาวเด้อบุนอนฮอดตอนนั้นล่ะ
โชคดีตัวนั้น
ตื่นขึ้นกำลังสิออกรถพอดี
โซกันเลี้ยงขนข้าเจ้าสิใส่ขนบ้านที่นี่ก็เลยว่าสิให้เด็กน้อยแดนเซอร์เฮานั่นน่ะ
อา เอายืมเขาเจ้ามาติจั่งใด
แมนแมนเพราะว่าคนที่เขาสั่งมาจากเมืองนอกมันมาบ่ทันก็เลยก็ยืมของข้าผุนไปใส่ก่อนสีฟ้านั่น
โอ้ อาๆๆๆๆ
เดี๋ยวยืมสายไฟคืนนึงนะ
พุ่นถามอี
นะสักคืนเดียว
น้ำอีพอเลย
ต่อพัดลม
บบ้านที่นี่อั่นก็เลยปรึกษากันขี่มัน
คือบอกว่าเอา
เดี๋ยวเอาไป
ออกจากกระบินแม่นบ่
อืม
หนูคือจังปรากฏว่าหนูเห็นอาจารย์โอหนูว่าจั่งซี้
เอาไว้เอาไว้ดีเอาไว้เอาไว้ดีเอาไว้ดีสร้างมันคือ
ผมออกจากพู้นแต่สี่ทุ่มแล้ว
แม่น
ยืมเขาก็เอามาม้วนไว้นี่แหละ
ที่หนูยางสวนกันกับอาจารย์โอน่ะนะหนูกัน
คอยต้องมาม้วนไว้
อืม
คือนั้นก็เอาไปใช้ต่อ
ไปฮอด เกือบแปดริ้วล่ะ
เออเอามาม้วน
อา
ไปฮอดเกือบแปดริ้ว
ไว้นั่นแหละ
เดี๋ยวเอาไปใส่เอาไปใส่รถมันว่าท่านได้เฮ็ดงานอยู่
ก็เลยโซกันว่า สิให้เด็กน้อยแดนเซอร์ สองคน
ขึ้นรถทัวร์
ขึ้นรถทัวร์จากกระบิน
อา
ก็คือเสในเกียงออกไปส่งตีห้าหกโมงน่ะนะ
อา
สิขึ้นรถทัวร์จากกระบิน มามาเมียงพ้น
บ้าน อืม
สายหนึ่งอยู่
มาเมืองพ้นแล้วสิโทรให้อีพ่อไปรับอยู่เมืองพ้นเอาคนไปส่งเขาแล้วใส่เด็กน้อยนี่ตีรถกลับขึ้นไปหมอชิดเพราะว่ามื้อนั้นงานเฮา
สายนี่ติ
สายหนึ่ง
หมอชิด
อืม
สายหนึ่งอยู่
ก็เลยคิดพ่อ เอ้าคือจังเห็นอาจารย์โอแล้วกลับมือใดนอเลยวาจั่งซี้หนูก็เลยลองโทรหาอาจารย์รับโทรบ่รับ
ข้าง รถเก๋งนั่นพ่อเอามาจากบ้าน แล้วก็เลย
หลับ
เอาไว้พุ่น
ก็เลยโทรกลับอืม
อืมๆก็เลยโทรกลับ
มวนหนึ่งอยู่หั่น
ตื่นพอดี
นั่นล่ะ
ที่แรกบ่ทันได้ตื่น
มันมีมวนหนึ่งเนี่ย
ตื่นพอดี
ก็เลยโทรกลับหาหนู เอ้าพอดีตัวนั้นจอดฉันตัว
อยู่ว่าจะ มาจากบ้าน
กำลังสิออก
ก็บอกให้จอดตัว
กำลังสตาร์ทรถพอดีกำลังสิออก
บ่เลยได้จอดนอนต่อถ่ายอยู่หั่นเลย
แม่น ก็เลยนอนต่อไปอีกตื่นหนึ่ง
เอ้ยคืออยู่คือว่าย่านเขาเจ้าฟ้าวเขาเจ้าสิใส่ขน
ว่าแว่ง ว่าแว่งไงฟ้าวไปฟ้าวกลับ มันบ่แม่น
มันเลยแว่งแยออกไปอีกตำบลโนนสะอาด
ยามบดี
เอ้ยตั้งสิบเจ็ด
เลยแว่งใหญ่ไปอีก10กว่าโล16โล
ตำบลโนนสะอาดแมน
สิบเจ็ดโล
บ้านโนนสะอาดเข้าบ้านโนนสะอาดเข้าไปบ้านกุดบักเห็บ
อำเภอไทรงามอำเภอบึงสามัคคี
เอ้ ยก็เลยว่า
นี่นี่
ไอ้ลูกลาว่าซั่นดอกกับคันคันแม่นนั่นลาไต้อึ้งนี่สิคักเนาะคัก
โอ้ นี่ดูบ้านก้อยนี่
อืม
นี่
มีฮอดอึ้งกระเทยพ่อมันว่า
เอ็งก็ได้
อำเภอบ้านก้อย
ว้ายจั่งซั้นติ
งานของเรียน
เออเออ
ร้านกล้วยไข่
ไอ้เมียบ้านว่าเอ้ยบ่ตัว
อืม
นี่เทศศาลหลักเมือง
ไปเว้ารอแลเขา
อืม
ทางกระต่ายโอ้ไปกระต่ายงาม
เขาเรียกว่าแกเรียกว่าพอสวเด้อด้วยว่า
เป็นหลักเป็น
เลยมึงว่า
ตานุ
พวกกันวันดีแตกแซวๆอยู่พอส่งขนนั่นบ่มีคนอยู่อยู่โดมพ่อบ่
เขาไปซ้อมบ่แม่นติยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อยเร็วคนสวย
ใจดีแล้ว ใจดีใจดีแล้วค่ะ
ยิ้มไป
ยิ้มหน่อย
ใจดีแล้ว
ยิ้มไป
ยิ้มยิ้มสวย ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานยิ้มหวาน
เอายิ้มหวานก่อน
เออเอาไปบาทด้วยกี่
เอายิ้มหวานเลย
นิดนึง
บาทด้วย
ยิ้มหวานเลย
จากเจ็ด
กำลังจะเห่ากันเอ้ย
เก้า
หยอ เท่าไหร่
อะไรหลอดไฟ
มันจะหมุนเลยใส่กัน
หลอดไฟ
ทั้งวันเลย
มันจะหมุน
ตัดหญ้า
ใครมา
ตัดหญ้า
นี่
ตัดหญ้าสาแล้วมันเหลวนั่นทางนึงทางต้นบักเขือแล้วพอดี
FC แห่งว่าอยู่บ่มีแนวไทยกับไทยน้องลำแพนมาให้เบิ่งแนวว่าซั่นเอานี่ล่ะพี่น้อง
น้ำมันเหมือนพอดี ใส่ใส่ใส่ วัสดุอยู่เดี๋ยว
แม่เขาไปเห็นเขาคันหัวเทียมเขาไปปรับอย่างวะเนี่ย
มันต้องมันต้องปรับ
หายยัง
มันต้องมีปรับตรงพอมันต้องปรับไปเทียมมันเร่งแห้งเตือบนะ
หายยัง ยิ้มหน่อยเร็ว เออหยอ
หลายอีฝ่าเขาเลยห่างแล้วห่างเลยมาแม่เธอว่าบ่ซ่อมดอกซ่อมจำซื้อไหม
ไหน
อันนี้ซ่อมได้บ่
โอ้ยเปลี่ยนแบบสองพันเอ็ดผม
เอายาเปลี่ยนแต่
อืม
บ่บ่
อ๋อแบตมันเสื่อมจ้ะ
ได้ได้บาทบ่รู้เอาไปไปมันก็เช็คหน้าเช็คหลังมันก็เปลี่ยนแบตด่วนแล้วว่ามันมันแบตเหมือนเลยมันชาร์จบ่เข้าเพราะว่า
ว่าแม่นบ่ทันได้เปลี่ยนคันบ่ทันได้เปลี่ยนเปลี่ยนว่าเปลี่ยนมันหลาย
แพน
โอ้ยมันบ่ได้เปลี่ยน
แพน
แพง
ยากเด้อมันคือมันหม้อแปลงมันได้
บ่แบตมันแพงโพด
บ่หม้อแปลงมันช็อตซื่อๆให้เขาไปเปลี่ยนอันนั้นให้มันก็ชาร์จได้แล้วแม่นเอาก้อนเก่ามาใส่เอาอัน
อืม
เดี๋ยวขอโทษด้วยจ้าเดี๋ยวกวาดอันขี้ฝุ่นเหนียวจังหน่อยนี่มันหยาตีน
เอาไอ้ เอาหม้อแปลง
เดี๋ยวนะพี่น้องเบิด
ตัวคันดำมาเสียบ
เบิดอันนั้นจากสาวน้อยก็เหลือซ้ำนี่แหละครับ
มันก็เข้า เข้าดีบ่
ได้กินแล้วมัน
ทั้งที่ไทยอีหยังบ่ทันได้ได้คลิปคลิปแรกเลยวันนี้
เอาอันเจ้าถ้าเอาแขนแขนโดดก็ไปเข็มสองคนก็เจ้า
บ่มีบ่ติ
เหลือ
ยังหลายอยู่นี่
เหลือกุ้งเหลือซิ่วอยู่ซ้ำนี่เนาะติ
เหลือซ้ำนี่แหละ <laughs> สมาชิก
เออ
อืม
เดี๋ยวเด้อจ้า
ใช่ครับใจเรื่อยๆ
มันหยาขี้ฝุ่นกวาดขี้ฝุ่นออกกันเดียว
พี่น้อง FC ก็ว่าอยู่อาจารย์โอ้เจ้ากลับบ้านเจ้าสิบ่คิดฮอดบ่สิบ่ฮอดคิดฮอด FC บ่ว่าซั่น
เออ
ก็สิประมาณนี้แหละว่าคันมีผู้รับเหมาเขาก็พอได้ไทยกันได้ใครแหน่เงียบให้
เอาเดี๋ยวกลับมาดอก
เจ๊เล็กเขามื้อใดเจ๊เล็กเขามื้อใด
จังหวะนี่ล่ะกำลังเคาะระฆังอยู่ถ่า
เอาคือว่าสิย้ายถังคือบ่เห็นย้ายถังคือเฮ็ดแท่นไว้แล้วถังนี่แหมถัง
ถ่าบอด เอาเดี๋ยวเราสิมาง่ายมันได้แล้วอยู่จังหวะนี่ล่ะเราสิเข้ามาเราสิพุ่นล่ะเราสิมาพร้อมกันเทียเดียวคือเราสิมาเฮ็ดกันศาสตร์กันหยังให้หมู่หนูอยู่พุ่นน่ะ
มันมันบ่ได้สุก
อันนี้เด้ห้องซ้อมเด้เริ่มมื้อใด
คาเฟ่บอกคาเฟ่ถ่า
แม่นคาเฟ่เริ่มมื้อใด
ถ่าบอดเคาะระฆังก่อนว่า
ไปเบิ่ง
เอ้าคือว่าได้มื้อแล้ว
เบิ่ง เบิ่งอยู่บ้านดิ
ทรงเหล็กทรงหยังมาให้เบิ่งมาตรฐานเหล็กมาตรฐาน
อ๋อเบิ่งแบบเบิ่งหยังก่อนเนาะ
อันนี้ก่อนนะจ้าว่างแบบว่างหยังก่อนแม่น
เคาะเหล็กมาตรฐาน
จังค่อยสิว่า
อืม
บ่แม่นเคาะเอาเอาราคาเหล็กเอาเหล็ก
เอา บ่เหงาดอกอาจารย์เดี๋ยววันที่สิบวันที่สิบเนี่ยท่านกับเขามานี่ล่ะสองพันมาเฮ็ดแหลกไม้แหลกห่าน
อืม เออเหล็กพังเห็นอยู่
นี่ล่ะผมไอ้
แหลกห่าน แล้วการ วันที่สิบสามสิบสามก็บ่มีงานเด้สิบสามมือเดินทางสิไปอุดรมาจากศรีสะเกษก็
พอ
เขามานี่เห็นบ่
มาพักโดมแตกแซวแซวอยู่นี่อีก
เออเอาพอได้พอได้จักมืออยู่
พอเว้ากับพอ พอเว้ากับพอหยุด
เออ
ครับ
บาดนี้ไอ้เสียอำนาจแล้ว
อู้
ไปไง แข็งอยู่ดอก มันบ่แม่นว่ามันแข็งอยู่ดอกเด้อรถมันบ่แม่นแล่น20 30พอได้ต่อไปเนี่ยเต้นดอเต้นดองของดังๆนี่มันก็สวดอยู่แล้วถ้าเบิ่งรวดว่าซั่นคันบ่มีเห็นหลักคำว่าซั่น
ครับ อืม โย่
มันก็เลยเป็นไปตามคำเว้า
ยิ้มแล้ว
ยิ้มแย้ว
ยิ้มแล้ว
เมื่อเมื่อวานนอนไปนอนมา ไปขอนแก่นมันดีใจมันไปขอนแก่นคำคำจังซื่นน่ะ
เราเข้าวันสิบสามเหรอสิบสามตอนตอนแรงๆเช้าๆเราก็ออก
สิบสาม
ยิ้มหวานหน่อยเร็ว
เราก็เดินทางต่อ
สิบสองก็มาจากนู่นแล้ว
ลำแพน
เอายิ้มหวานก่อน
สิบสามก็นอนอยู่
ลำแพนแล้ว
เอายิ้มหวานเร็ว
นี่แหละสิบสี่อุดรนี่แหมเขาก็จะไปกันตอนเช้าแหละ
เฮ้ยยิ้มเฉย
ก็ไปเราก็ไปตอนเที่ยงเที่ยงเราก็ไปเช้าๆเราก็ไป
ยิ้มหน่อยให้
เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มอีก
กรุงเทพ
เขาขึ้นมาจากของลง
จ้าเอ๋
ห้าวันสี่วันห้าวัน
เอ้ ย
เขาขึ้นมาจากของลง
ยิ้มหน่อยให้เว้ย เอาพี่น้องฝาก
เออทั้ง
ไปแค่นี้ครับพี่น้อง
ทั้งหลาย ทั้งหลายเขามาสิมาอยู่น้ำกันเจ้าของ
บรรยากาศ อาณาจักรสาวน้อยเพชรเป็นแพงช่วงวงใหญ่
เขามาหนีเลย
เดี๋ยว
เดินสายกับสิประมาณนี้ครับพี่น้อง
มารอบนี้นะ จะจัดไอ้รถจอดรถใหม่ให้เข้าไปจอดข้างในก่อนเลย
บ่ใครมีอีหยังเงียบๆเอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับผม
ไปจอดไม่ได้เลย จอดกระลีกกระลากกันไม่ได้เลย
สวัสดีครับ